ทุเรียนเป็นหนึ่งในไม้มงคลของตรุษจีนหรือเปล่ามาติดตามคลิปนี้กันดูครับ อ่าซินจียู่อีซินนี้ฮวดไช้นะครับก็สวัสดีปีใหม่จีนนะครับสำหรับพี่น้องคนจีนนะครับแล้วก็พี่น้องคนไทยที่รักทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่เทศกาลตรุษจีนแล้วนะครับพอถึงตรุษจีนนะครับเราก็จะต้องหาของไหว้นะครับโดยที่นะครับผลไม้นะครับเป็นหนึ่งในของไหว้นะครับที่ใช้ในเทศกาลตรุษจีนทีนี้นะครับมีคำถามนะครับว่าเทศกาลตรุษจีนเนี่ยทุเรียนนะครับจัดได้ว่าเป็นผลไม้มงคลนะครับในเทศกาลตรุษจีนหรือเปล่าย้อนไปที่ประเทศต้นกำเนิดก่อนนะครับก็คือประเทศจีนนะครับประเทศจีนเนี่ยทุเรียนเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่เป็นผลไม้ของประเทศจีนนะครับเพราะว่าทุเรียนเนี่ยเป็นพืชเมืองร้อนนะครับประเทศจีนเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังไม่สามารถผลิตได้เองนะครับก็จะต้องนำเข้าจากประเทศที่ผลิตได้ไม่ว่าจะเป็นนะครับประเทศไทยประเทศเวียดนามประเทศฟิลิปปินส์ประเทศมาเลทีนี้สมัยก่อนดึกดำบรรพ์เนี่ยก็คิดว่าน่าจะยังไม่มีทุเรียนนะครับเป็นของเซ่นไหว้แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีพัฒนาการนะครับก็คือทุเรียนเนี่ยตอนนี้นะครับเป็นเทรนด์นะครับก็คือทุเรียนเนี่ยเป็นของขวัญที่มีราคาสูงโดยที่คนจีนนิยมจะมอบทุเรียนให้เป็นของขวัญในวันสำคัญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันแต่งงานแล้วก็ไม่เว้นแม้แต่ว่าวันปีใหม่นะครับหรือว่าวันตรุษจีนนั่นเองนะครับซึ่งที่จีนนะครับมีความเชื่อว่าทุเรียนนะครับเป็นผลไม้นะครับที่มีสารอาหารสูงนะครับเขาเชื่อกันว่านะครับบริโภคทุเรียนหนึ่งลูกนะครับเท่ากับกินไก่ถึงสามตัวด้วยกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับใครได้รับทุเรียนนะครับก็คือตื่นเต้นดีใจกันมากนะครับแล้วก็เป็นผลไม้ที่มีราคาสูงนะครับที่ประเทศจีนนะครับเพราะว่าเป็นสินค้านำเข้าดังนั้นนะครับที่ประเทศจีนนะครับตอนนี้ก็คือกระแสทุเรียนนะครับก็มาแรงนะครับโดยที่นะครับก็มีแนวโน้มว่าตรุษจีนนะครับก็คือจะใช้ทุเรียนนะครับเป็นผลไม้มงคลนะครับในเทศกาลตรุษจีนอันนี้ย้อนมาที่ประเทศไทยเราบ้างนะครับผมประเทศไทยเราเนี่ยผลไม้มงคลมันก็มีหลายอย่างนะครับโดยทุเรียนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้นะครับที่คนไทยเชื้อสายจีนนะครับก็นิยมเอามาทำเป็นไม้มงคลนะครับในเทศกาลตรุษจีนนะครับแต่ว่ามันจะมีข้อนิดนึงนะครับอย่างที่นะโทนี่โพสต์ไปนะครับในเพจทุเรียนโทนี่หมวกฟางนะครับหลายคนดูแล้วงงนะครับมีคนคอมเมนต์บอกว่างงครับไม่เข้าใจอันนี้ก็แล้วแต่นะหลายคนก็คือมาแล้วแต่ความเชื่อแต่ละคนแต่ละคนนะครับแล้วก็คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็มีหลายแซ่มาจากหลายที่หลายถิ่นนะครับผมนะแต่อันเนี้ยที่คุยกับคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนด้วยกันนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะพูดประมาณเนี้ยนะครับว่าถ้าเป็นทุเรียนอย่างเงี้ยทุเรียนที่เป็นลูกๆแบบเนี้ยนะครับเขาไม่เอามาไหว้นะครับเขามองว่ามันเป็นหนามเขาไม่เอามาไหว้เขามองว่ามันเป็นขวากขวากหนามแบบนี้ไม่ได้นะครับไม่เอานะครับแต่ถ้าทุเรียนที่แกะแล้วเป็นเนื้อเป็นพูมาอย่างเงี้ยนะครับเหลืองๆอย่างเงี้ยดี ยอดเยี่ยมนะครับเขามองว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์ก็คือสีเหลืองเห็นไหมสีเหลืองคืออะไรสีเหลืองคือทองสีเหลืองคือสัญลักษณ์ของทองอุดมสมบูรณ์นะครับฉลาดฉลาดคือยังไงนะครับฉลาดคือทุเรียนเห็นไหมเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติก็คือเขาสร้างเปลือกขึ้นมาแล้วก็มีหนามแหลมทั่วไปหมดนะครับเพื่อป้องกันสัตว์เข้ามากัดกินเนื้อข้างในเนี่ยนี่คือความฉลาดหลักแหลมนะครับของธรรมชาติก็เป็นการสื่อความหมายแล้วก็อีกอันนึงก็คือความเข้มแข็งนะครับเข้มแข็งก็คือเนี่ยสื่อความหมายว่าเนี่ยครับคือเปลือกแข็งหนานะครับแข็งแรงนะครับกว่าจะทะลุเปลือกเข้าไปได้เนื้อเนี่ยเป็นความเข้มแข็งนะครับไม่ไม่ใช่แบบอย่างสมมติเงาะอย่างเงี้ยมันเปลือกมันอ่อนนะแต่ทุเรียนนี่คือเปลือกแข็งหนาก็เลยสื่อถึงความเข้มแข็งเพราะฉะนั้นนะครับทุเรียนนะครับถ้าปอกแล้วนะก็ถือว่าเป็นผลไม้มงคลอย่างหนึ่งนะครับสื่อถึงอุดมสมบูรณ์ฉลาดแล้วก็เข้มแข็งอันนี้ก็คือความเชื่อนะครับผมนะของเทศกาลตรุษจีนณปัจจุบันแล้วก็ของหวังว่าปีนี้นะครับผลทุเรียนจะให้ผลผลิตออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับผลผลิตดีนะครับราคาดีก็ไม่มีอุปสรรคขวากหนามใดๆทั้งสิ้นนะครับขอให้เป็นปีที่เป็นมงคลนะครับปีที่เต็มไปด้วยสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับสมบูรณ์แล้วก็เงินทองไหลมาเทมาทุกครอบครัวนะครับซินจียู่อีซินนี้ผู้ใช้ครับถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมตามช่องของทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ